สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวิชาวแหวน15101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะคะ ในเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมของพืชตอนที่ 2 นะคะ โดยในวันนี้คุณครูมีใบความรู้เรื่องลักษณะทางพันธุกรรมมาให้พวกเราได้อ่านไปพร้อมๆกัน งั้นเราไปเริ่มอ่านกันเลย ลักษณะที่ปรากฏของพืชเกิดขึ้นได้อย่างไร คำถามนั้นมีการทดลองเพื่อหาคำตอบแล้ว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2408 โดยบาทหลวงที่ชื่อเกเกอร์เมนเดล ซึ่งนอกจากจะเป็นนักบวชแล้วเขายังทำสวนทุกวัน ทำให้เห็นลักษณะต่างๆของพืช จึงเกิดความสงสัยว่าพืชมีลักษณะเหล่านี้ได้อย่างไร เขาจึงทดลองผสมพันธุ์ถั่วลันเตาที่มีลักษณะแตกต่างกันทั้งรูปร่าง สีของลำต้น ดอก ฝัก และเมล็ด จากนั้นนำเมล็ดที่ได้จากการผสมพันธุ์แต่ละครั้งไปปลูกเพื่อสังเกตลักษณะของถั่วลันเตารุ่นลูก หลังจากทดลองผสมพันธุ์และปลูกถั่วลันเตาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 8 ปี ในที่สุดเขาก็ค้นพบว่าลักษณะต่างๆที่ปรากฏในถั่วลันเตารุ่นลูกนั้น ได้รับการถ่ายทอดมาจากต้นพ่อและต้นแม่ที่เขานำมาผสมพันธุ์กัน ซึ่งลักษณะต่างๆของพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูก เรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรม หรืออาจจะเหมือนกับพ่อหรือเหมือนแม่ หรือเหมือนทั้งพ่อและแม่ หรือแตกต่างจากพ่อและแม่ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้อ่านใบความรู้นะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจบ้างแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนพอที่จะทราบแล้วว่าใครคือผู้ทดลองนะคะ แล้วก็ มีลักษณะใดบ้างที่เป็นลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันต่อดีกว่านะคะ ชื่อเกมปริศนาพาเพลินนะคะ โดยกติกามีอยู่ว่าคำถามของคุณครูมีอยู่ 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนนำความรู้จากใบความรู้มาตอบคำถาม ซึ่งอาจจะตอบได้มากกว่า 1 ตัวเลือกนะคะ งั้นเราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ จากใบความรู้ ใครเป็นผู้ทดลองเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืช โอ้ยข้อนี้ง่ายใช่ไหมคะ คนนี้เลยค่ะ แต่บางคนยังนึกไม่ออกงั้นคุณครูให้ช้อยดีกว่า ให้ตัวเลือกนะคะ 1. กาลิเลโอ กาลิเลอี 2. อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 3. เกเกอร์เมนเดล หลายคนตอบได้ใช่ไหมคะ งั้นคุณครูจะเฉลยโดยการใส่หัวใจไว้ที่คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คนที่เป็นผู้ทดลองเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมของพืชก็คือ ตึง เกเกอร์เมนเดลค่ะ ใครตอบถูกเก่งมาก งั้นไปต่อข้อที่ 2 นะคะ จากใบความรู้พืชที่ใช้ในการทดลองคืออะไร ถั่วลันเตา ถั่วเขียว หรือถั่วลิสงคะ ตอบแล้วนะ งั้นคุณครูเฉลย ตึง ถั่วลันเตา ใครตอบถูก2ข้อแล้วเก่งมากๆเลย ข้อที่3ค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมหมายถึงอะไร ลักษณะต่างๆของพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นลูกไปสู่พ่อแม่ สู่รุ่นพ่อแม่ หรือลักษณะต่างๆของพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูก ตอบข้อไหนคะ สีเขียวหรือสีเหลือง คุณครูเฉลย ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ หมายถึงลักษณะต่างๆของพืชหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่มาสู่รุ่นลูกนั่นเองนะคะ ทีนี้จากใบความรู้นะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชมีอะไรบ้าง สีของลำต้น เมล็ด ดอก ฝัก นักเรียนตอบนะคะ งั้นคุณครูเฉลยเลย เมล็ด ใครตอบเมล็ดถูกต้อง ฝักก็ใช่ ดอกก็ใช่ สีของลำต้นก็ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้ง4ข้อนี้เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของพืชทั้งหมดเลย ใครตอบถูกหมดเก่งมากค่ะ ทีนี้นักเรียนคะ นักเรียนมาตอบคำถามหลังกิจกรรมกันนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนี้มีการถ่ายทอดมาได้อย่างไร จากการที่เราได้อ่านใบความรู้แล้ว งั้นตอบกันเลยนะคะ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของพืชที่มีการถ่ายทอด เมื่อพืชต้นพ่อและต้นแม่สืบพันธุ์ และจะถ่ายทอดลักษณะไปยังพืชต้นลูกนั่นเองนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชมีอะไรบ้าง จากการที่ได้อ่านมาแล้วก็ตอบได้ว่า ลักษณะทางพันธุกรรมของพืชนะคะ เช่น ลักษณะใบ สีของใบ ลักษณะกลีบดอก สีของกลีบดอกนั่นเอง จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าอย่างไรคะ จากกิจกรรมนี้ก็สรุปได้ว่า เมื่อพืชมีการสืบพันธุ์จะมีการถ่ายทอดลักษณะจากต้นรุ่นพ่อแม่ไปสู่ต้นรุ่นลูก ลักษณะที่มีการถ่ายทอดนี้เรียกว่า ลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมของพืชที่สังเกตได้เช่น ลักษณะใบ สีใบ เป็นต้นค่ะ ลักษณะทางพันธุกรรมของพืช สังเกตลักษณะทางพันธุกรรม สังเกตลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา หรือสังเกตพืชท้องถิ่นคะ จากการที่เขาทดลองนะคะ เขาใช้ถั่วลันเตานั่นเองนะคะ ทีนี้ลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วลันเตา เรามาดูนะคะว่ามีอะไรที่เหมือนต้นพ่อต้นแม่บ้าง มาเริ่มจากต้นพ่อสูงต้นแม่เตี้ยนะคะ ต้นลูกได้ต้นสูง แสดงว่าเขาได้รับการถ่ายทอดมาจากใครคะ ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อนั่นเองนะคะ ทีนี้เมล็ดของพ่อนะคะ ต้นพ่อเมล็ดกลม ต้นแม่เมล็ดขรุขระ ต้นลูกล่ะคะ ต้นลูกเมล็ดกลม แสดงว่าต้นลูกได้รับการถ่ายทอดมาจากใครคะ มาจากต้นพ่อนะคะ ทีนี้มาดูฝักค่ะ พ่อฝักสีเขียว แม่ฝักสีเหลือง ลูกได้ฝักสีเขียว อันนี้ก็แสดงว่าลูกได้ลักษณะทางพันธุกรรมมาจากพ่อมากกว่านะคะ พ่อดอกสีม่วง แม่ดอกสีขาว ปรากฏต้นลูกก็เป็นดอกสีม่วง โอ้ยพ่อลูกได้จากต้นพ่อมานะคะ มาพ่อนะคะ ต้นพ่อเมล็ดสีเหลือง ต้นแม่เมล็ดสีเขียว ลูกออกมาเป็นเมล็ดสีเหลือง อันนี้ลูกก็ได้พ่อมาเยอะเลยนะคะ มาเต็มๆ พ่อฝักอวบ แม่ฝักแฟบ ต้นลูกฝักอวบ อันนี้ก็ได้ต้นพ่อมา เราก็สามารถมาสรุปลักษณะทางพันธุกรรมของพืชจากพืชนะคะ ที่พบจากกิจกรรมได้ว่า มีอะไรบ้างนะคะ ก็มีสีของดอก สีของใบ ลักษณะของใบ ลักษณะของกลีบดอก ส่วนลักษณะทางพันธุกรรมของพืชที่พบเพิ่มเติมจากการสังเกตถั่วลันเตานะคะ ก็มีความสูงของลำต้น ลักษณะของเมล็ด สีของเมล็ด ลักษณะฝัก และก็สีของฝักนั่นเอง ดังนั้นนะคะจึงสรุปได้ว่าเมื่อพืชมีการสืบพันธุ์จะมีการถ่ายทอดลักษณะจากต้นรุ่นพ่อแม่ไปสู่ต้นรุ่นลูก ลักษณะที่มีการถ่ายทอดนี้เรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมของพืชที่สังเกตได้ เช่น ลักษณะใบ สีใบ ลักษณะดอก สีดอก ลักษณะฝัก ลักษณะลำต้น และสีของเมล็ดนะคะ สำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้ลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูขอจบเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชไว้เพียงเท่านี้ พบเจอกันชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ